สอนวิธีใช้ น้ำเกลือล้างจมูกนะคะ พี่ตูน พี่ต่าย แล้วก็ป้าแจ๋วนะคะ เริ่มต้นก็คือ เตรียมอุปกรณ์ก็จะมีไซลิงที่ให้ไปนะคะ น้ำเกลือล้างจมูก แล้วก็อาจจะเป็นภาชนะเป็นแก้วหรือถ้วยก็ได้ค่ะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นแก้วทรงประมาณนี้นะคะ ก็ เปิดน้ำเกลือนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มแก้วนะคะ ดูดน้ำเกลือคือทั้งหมดเลยนะคะ เท่าที่กับ ขนาดของไซลิงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เท่าไหร่นะคะ ถ้าไซส์ที่ให้ไปเนี่ยเป็นไซส์ที่ ไซส์เล็กอะค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณที่เยอะเกินไป ให้ดูดน้ำเกลือมาเต็มหลอดนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่เคยว่ายน้ำอะค่ะ ที่แบบกั้นหายใจได้อะค่ะ จะเทคนิคเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่ ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูกอะค่ะ ต้องกั้นลมหายใจไว้ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะสำลักได้นะคะ ให้กั้นไปจนกว่า เราจะ ฉีดหมดอะค่ะ วิธีนะคะก็คือให้ก้มหน้าเล็กน้อย แนะนำเป็นทำที่ ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าอาจจะเปียกเลอะเทอะได้เนาะ ก็ให้ก้มหน้าเล็กน้อยนะคะ เอาปลายหลอดไซลิงนะคะ เข้าไปในรูจมูกแบบนี้นะคะ แล้วก็กั้นลมหายใจพร้อมกับฉีดนะคะ เข้าไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมูกมันตันมากอะค่ะ น้ำเกลือที่เราฉีดเข้าไปมันจะออกมาด้านเดิม ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำเกลือมันจะไหลออกอีกข้างนึงนะคะ จนมันโล่งอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยสลับไปทำอีกข้างนึง ก็เริ่มนะคะ นี่มันจะออกอีกข้างนึงนะคะ ก็คือกั้นหายใจไปตลอดจนกว่าจะเลิกฉีดนะคะ พอเราฉีดครบข้างนึงโล่งแล้วก็สลับข้างค่ะ
กั้นหายใจนานๆลมขึ้นห้อง
อันนี้ก็คือถ้าโล่งแล้วก็คือพอได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าน้ำมูกเยอะค่ะ มักจะใช้จนหมดแก้วเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะใช้น้ำมูกเรามากน้อยแค่ไหน ลองเริ่มที่ครึ่งแก้วก่อนก็ได้ แต่ถ้าว่าช่วงนี้เรามีน้ำมูกเยอะค่ะ แนะนำเป็นเต็มแก้วไปเลยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วแล้วยังคัดจมูกอยู่ อันเนี้ยแปลว่าน้ำมูกอะเคลียร์แล้ว แต่ว่ามันในรูจมูกเนี่ยมันบวม ข้างในมันบวม เพราะว่ามีลักษณะเหมือนภูมิแพ้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องบอกกันอีกที เพราะว่าเดี๋ยวจะหายาหยอดจมูกที่ทำให้หายคัดจมูกไปให้ได้ค่ะ
เอาไปก็